เอาล่ะสิครับ ตอนนี้เรามาพูดมาคุยถึงอนาคตของไคฮาแวร์ตซ์กับสิงห์บลูเชลซีหน่อยนะครับส่อแววจะไปเรอัลมาดริดซะอย่างนั้นเลยนะเวลานี้ครับโอ้โหมีรายงานว่าเชลซีตอนนี้เปิดฉากคุยกับราชันชุดขาวแล้วนะครับแปะป้ายราคาไคฮาแวร์ตซ์ที่ประมาณ60ล้านยูโรกับป้าติดโทษสูงจัดเลยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตวันครับสื่อจากเยอรมนีนะครับเปิดเผยว่าตอนนี้เชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยเริ่มต้นเปิดการเจรจากันแล้วถึงความเป็นไปได้ที่จะปิดดีลไคฮาแวร์ตซ์โดยทางเชลซีเนี่ยตั้งราคาไคฮาแวร์ตซ์เอาไว้ที่60ล้านยูโรหรือประมาณ52ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ข่าวความสนใจฮาแวร์ตซ์เกิดขึ้นในต้นเดือนนี้แหละหลังเรอัลมาดริดครับมีแผนยกเครื่องเกมรุกใหม่แล้วก็เป็นกระแสมากยิ่งขึ้นหลังจากที่คาริมเบนเซม่าครับกองหน้าคนดังเนี่ยออกมาประกาศอำลาสโมสรแน่นอนแล้วหลังจบฤดูกาลนี้อย่ารอช้าอยู่ใหญ่นะครับสื่ออย่างสปอร์ตวันรายงานว่าตอนนี้ทั้ง2สโมสรไม่ว่าจะเป็นเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดเริ่มพูดคุยกันแล้วถึงความเป็นไปได้ครับโดยอ้างว่าทางเชลซีต้องการปล่อยตัวไคฮาแวร์ตซ์ที่ราคา60ล้านยูโร นอกจากนี้ครับยังบอกด้วยว่าฮาแวร์ตซ์เองก็กำลังพิจารณาอนาคตของตัวเขาเองหลังเชลซีต้องเจอฤดูกาลที่มันน่าผิดหวังเปลี่ยนตัวกุนซือคนใหม่ถึง3คนเหมือนว่าตอนนี้ไคฮาแวร์ตซ์เองพร้อมย้ายไปที่เรอัลมาดริดแล้วนะครับขณะที่เชลซีก็พร้อมปล่อยตัวเหมือนกันเนื่องจากไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยเป็นนักเตะที่ราคาดีในสถานการณ์ที่เชลซีกำลังต้องลดขนาดทีมอยู่ด้วยนะครับ สำหรับไคฮาแวร์ตซ์ในวัย 23 ปีคนนี้นะครับทำประตูให้เชลซีไป 32 ประตูจากการลงเล่น 139 เกมแต่ปีนี้เขากลับยิงได้แค่ 9 ประตูกับ1 แอสซิสต์เท่านั้นนะครับจาก 47 นัดทุกรายการโอ้โหถือว่า drop ลงไปหน่อยสำหรับไคฮาแวร์ตซ์นะทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับแฟนบอลเรอัลมาดริดอยากจะได้หรือเปล่าสำหรับไคฮาแวร์ตซ์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตนักเตะคนนี้ตอนนี้มีข่าวกับเรอัลมาดริดหนักเลยนะครับ